เฮ้ยแคนไนมิดแคนไนมิด ชอบเบียร์หน้ามากเลยแผ่นใหม่มันทำกูแบบ มันกูดไอ้นี่มึงไม่กูดแล้วไอ้แม่กด first pick Invoker เจ็ดแหมม โอ้โห ทำไมมึงชอบเล่นฮีโร่ที่มันทำอะไรไม่ค่อยได้กันวะ แล้วกูกด Rubick มันจะหนักไปปะนี่ถ้าเจอ Sand King ไม่กด Rubick ให้กดตัวไหนวะยังไงก็ต้องไป Rubick ป่าวะ Sand King อ่ะ ทำไมเจอ Sand King ต้อง Rubick มันก๊อปปี้เสียบไงสัตว์มันคิดไม่ออกไอ้ แป๊บนึงกูกำลังคิดอยู่ซื้ออะไรดี ไม่ได้เล่น Rubick นาน ไป จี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 เข้าไป ฮีโร่ทีมกูตอน late game สู้ไม่ได้เลย ก็แย่ late สู้ไหวสัตว์ฮีโร่เกอร์มันแบกได้ กูกลัวเลนบนมันสู้ไม่ไหวอะแค่นั้นอะที่กลัว เลนล่างนี่ก็น่าจะหนักหนาสาหัสอยู่ ต้องเติม sentry หน่อย ต้องเติม sentry หน่อย กูจะทำยังไงไอ้นี่ดีวะอัดคลิปสวัสดีปีใหม่นี่กูต้องทำยังไงวะต้องยืนป่ะหรือว่าสวัสดีปีใหม่แบบไอ้นี่แบบดาราสวัสดีปีใหม่ครับ กราบสวัสดีครับ ดูใจโซโรบ่อยเนี่ยกราบสวัสดีครับแต่มันก็ไม่ใช่ใจโซโรดิมันเป็นเฟนเป้ป่ะ
พี่พกแบบ47 สวัสดีปีใหม่
กราบสวัสดีครับ เฮ้ย
สวัสดีปีใหม่แบบพกลมไปด้วย
ดาฟัก เข้มอยู่เข้มอยู่เข้มอยู่ครับเข้มอยู่เข้มอยู่ น้องก็ชนว่ะ ปวดหน้าแม่งเหี้ย เยโรเกอร์ขำ เฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอากลับมาก่อนเดี๋ยวค่อยบล็อก อย่ากูพลาด ต่อไปสวยงามครับตัวหลังไม่ได้แดง สู้ยากนะเนี่ยโอ๊ยโอ้โห มันสู้ไม่ไหวแล้วว่ามันเก่งเย็ดแม่ไปสัตว์แม่งกูแตกแน่นอน กูไม่ได้กันแม่งดึงด้วยไอ้สัตว์ แป๊บนึง โอ้โหมึงปากหวาดแบบเข้มไอ้สัตว์เหี้ยรักเทียมันสู้วีเวอร์ไม่ได้อะดิ ไม่รุยทำหรือได้แค่ยอบแล มันสู้ไม่ไหว เปลแอมมายกดีว่าเอายกก่อนดีกว่าวะเดี๋ยวแม่งน้องเขาร้องอีก เอ้ยกูไม่ได้บล็อกกันเนี่ย เชี่ยที่ผ่านแล้วเล่นล่างกูบอกเลยแตกมันนี่แตกแน่นอน100%เหี้ยแล้วมันเก่งว่ะ จะแตกแน่นอนเลยเล่นล่างไม่ไหวละแต่พี่ Sand King เขาเอาเยอะกว่าไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยแอกไม่เข้าป่า สู้วีเวอร์ไม่ได้จริงเว้ยอันนี้คือธรรมชาติฮีโร่เลย โอ้โหยังถึงอีกเย็ดแม่ เป็นไรเวทคิงกูรวย ไม่ได้ชิ้นแรกครับ ต้องให้มันเวล3อ่ะต้องดึงอ่ะ ดึงไปก็สู้ไม่ได้อยู่ดีแต่ว่าแต่แม่งก็ต้องดึง ไม่งั้นคลิปมันไหลมั่ว ยังไงก็ต้องดึงให้รอแล้วรอช็อตเลย อยู่ก็เมจิกซิกเมจิกซิก โอ้โหเฮ้ย อย่าหัวเราะอย่าหัวเราะอย่าปากดีอย่าปากดี comeback บอกเลยเลนหีแตกเนี่ยกลับมาแล้วไอ้สัตว์ยินวอลเกอร์มันเข้มเยี่ยโอ้โหนั่นโง่แม่ไม่ไหวจริง อย่าปากดีอย่าปากดีอย่าปากดี หัวเราะไม่ได้อุ้ย Sand King กูมาทำไมนี่ ขอดูนายด้วย โอ้แม่งเถื่อนจัดไอ้สัตว์ ไม่มึงออกของเนี่ย What the fuck dude you see them coming to you why you still farm Hello กูตายเย็ดแม่ขู่กูได้แบ็คเฉย ไม่มีตัวทำเกมอินโวเกอร์มันสายไฟ เลนมึงไม่น่าแพ้เว้ยสัตว์มันเป็นแค่ทักก้าตัวเดียวอ่ะเชิงคีปอะไรมึงอ่อนจริงเว้ย ต้องไปเทกลางไว้หกก่อน ดักเซียเวล4มันสู้ไม่ได้ไหมล่ะวีเวอร์ไอ้สัตว์ กูรอดเพราะดวงกูดี ไม่มีตัวทำเกมเลยป่ะ กูต้องไปหกอย่างเดียวอะ ตายเย็ดแม่เออไอ้หว่าคนหนึ่งก็ไม่มี เฮ้ยลูกคีปเปอร์มันทำอะไรไม่ได้จริงเว้ย มันเจ๋งตรงไหนวะ ขอเร็ว6ทีดิ แกเซนชี่แกเซนชี่ แตกหมดวันนี้ แฮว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  โอ้โหไม่ทัน ตัวมันพอได้อยู่ ต้องก๊อปปี้ชูกุชิมาได้สักท่ามา เอา เจ็ดแม่ทรายมันเข้าตา ยกพ่อมึงอ่ะกูเสียบยัดแม่กูเสียบมึงฟังกูกูเสียบ พอตายกูชั่งน้ำหนักแล้ว แม่งแฟดจัดดึงคอยมันหน่อยด
ห้อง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 
ี มึงหล่อนนี่เนี่ยมึงยังทุบคลิปอยู่เลย สติ๊กก็ไม่มีเย็ดแม่ เรียกไอ้วอลเกอร์ให้วาร์ปมา
มึงโง่ไม่ได้ที่ตีนพี่บี้กูเลย
อยากร้านแม่งเลย Anti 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 do something do something do something ที่นั้นไม่ชกวะ โอ้รองเท้าไม่มี อย่าร้องไห้ ได้อยู่ ฮิโนมานะฮิโนมานะฮิโนมานะ อ่ะมานามิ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  ไอ้เหี้ยนี่โง่ Solo queue มึงโยนเก่งไอ้เปรตมึงโยนใส่ Rubick มึงโยน Easy bro can win ไอ้ริวมานามิมานามิมานามิ coming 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 มานามิมานามิ
หัวหน้า หมาหายไปไหนมางับ
มานามานามานา มานามานามานา ตายเจ็บแม่ที่แอกอย่างอื่น ได้อยู่มั้งกูว่า ขึ้นบกก็มีมานานมันน้องนั่นแหละ ยอมตายให้ดีกบหน้าแต่ไม่มีในนี้เลยวะ ออกจาก ตายเลยแม่ ตายหาหมด เหยียดแหมม ไม่เป็นไรเวทีได้เรื่อยๆแล้วเติมไปก่อนแล้วกันได้อยู่มั้ง ไม่ได้แย่ขนาดนั้น มานาหิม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 สวย Sentry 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 รัดแบบมั้ง Nice nice keeper you so good you so good keeper ไม่สวยจัดเมื่อกี้ ให้กำลังใจทีมก่อนเดี๋ยวก็ชนะ โอ้ยแดงเงียบแม่ ได้อยู่มั้งกูว่า ก่อนตายยังแม่ชักน้ำหนัก ได้อยู่มั้งได้อยู่ได้อยู่แลกกับแอกคุ้ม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 
They have sensing.
อ๋อจุกจุกจุก Don't fight don't fight don't fight don't fight มึงตายกี่รอบก็ได้ว่าตายแบบเนี้ยกูไม่ว่าอะไรมึงหรอก You want to go? You want to go?
ส้นตีนคุณแล้วผมจะไม่ลืม
Wait, wait, wait. We need vision here. Need vision here.
รักพี่ดี้
Let's go, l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 et's go. They slow, they slow. มันไม่ได้อยู่ไหมล่ะ ไม่มีเชิงเลยตัด I think we can fight, we can push. แล้วทำไมไม่เอาไอ้เหี้ยนั้นวะ Call me, call me, call me. TP back, TP back. ไม่น่าซื้อเลยแม่ โหมันมีเซนที่โอ้ my god มีบิงอะมีบิงแย่งได้ ไม่มีเซนที่ตั้งแต่แรกเลยเว้ยวิ่งเข้าไปไม่เห็นเลยแต่แม่งก็ต้องวัดอะ Help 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 อย่างสโลเลยสัตว์ เกียเวทจริงไม่ยังไปเป็นเมลอีก หนังหมาจริง แล้วมันจะไปยืนตรงนั้นทำไม ยืนที่ตายด้วยอีก เดี๋ยวตายทีละตัว โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย
หิวตีนวัยรุ่นเมื่อไรจะโดน
ว้าว จับผิดทาง Dota2 มันก็คือ Dota2 อะ ยีนิดมานะยีนิดมานะ I have Invoker have Invoker have Invoker โอ้ยเย็ดแม่เอ้ย Invoker ตายไป Invoker น่าจะตาย ตันติดมันเป็นลมเมื่อกี้ โอ้โหวิเดียวยัดแม่อุบาทจัด นี่แม่งไม่วางเซนที่ไอ้ที่เสือกหลุดยัดแม่ No TP, no TP. You need to call me. You need to call me.
หิวตีนวัย รุ่น
If you want to buy, call me.
เมื่อไรจะโดน
Call me, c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 all me.
ชาบู
เซิร์ฟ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  มึงดึงกูไปไหนอะ ทีนี้เข้มจัด I will TP first. I swall, I swall, I swall. ดูแกนแรง ดูแกนแรงกู โอ้โหถ้ายกทันเป็นลมเมื่อกี้ โอ้ย Invoker region you want? โคตรจะมัน Dota 2 อ่ะแม่งมันเว้ย เฮ้ย you want
Rubick แพทนี้แคส Rank ไกลเวอร์สัส
โคตรจะ easy MI สัตว์ กูละมันกูละมันกูละมันแค่แรงแม่งโกงจริงมันเหมือนอีที่เลนสองอันอะ
ขอบคุณนักแสดง Sand King
มันน่าจะ ไม่มันน่าจะไม่อยากให้ไอ้นั่นชนะอยู่แล้วเว้ยอาการมันท้องอ่ะ มันไม่ค่อยอยากให้ไอ้นั่นชนะอยู่แล้วมึงนึกออกปะ
ถ้าได้เทลสโคปอีกคงชี
Kill me, kill me, rampage.
ยังจะขอ แรมเพจอีก
Okay, rampage, kill that.
เย็ดแม่เอ ้ย
Back to him.
ไม่เข้มจัด ไม่ยังจะขอแรมเพจอีก
Rampage.
โอ้โห
Oh, never mind. Okay.
เปรตจริงเยอะแม่ โคตรอุบาทเลยสัตว์ โอ้ถึงใจทันเร็ว ไอ้วอลเกอร์แม่งรอดเหรอวะเมื่อกี้หรือมันบายมาวะ มันไม่ได้บายมากูแอกให้มันทันไง แต่กูตายเองกูไม่มีอู
ซื้อเคบีเลยครับ
ไม่คือเฮียวีเวอร์นี่คือกูไม่เข้าใจว่าทำไมมันถึงไม่ยอมซื้อ ของช่วยตัวเองวะ คือเดี๋ยวนี้ carry ไปแต่แบ็คคิงไม่ออกแล้วเหรอ ไม่จำเป็นเหรอ
หิวตีนวัยรุ่นเมื่อไรจะโดนสักที
คีเปอร์ MVP ป่าวตานี้
ถ้ามาเล่นเอาไอ้ Sand King MVP ไอ้สัตว์ ทันปะวะไม่ทันว่ะ ไป ตีไกล แต่จริงมันแบกอยู่
หิวตีนวัยรุ่นเมื่อไรจะโดนสักที
แบบนี้ลุ้นหรอ
Cannot believe this DS can win.
หิวตีนวัยรุ่นเมื่อไร
เอาอีกเหรอพวกมึงอ่ะเอาอีกเหรอ โดนไปดิสัตว์ Sand King แบกกู